สวัสดีจ้าตอนนี้พวกคุณอยู่กับ ปากเปล่า,าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องดิวไปด้วยกันนะเรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีคุณครูที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องเพศที่3จนถึงกับต้องบังคับให้นักเรียนที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเพศที่3เข้าค่ายบำบัดกับจิตแพทย์และทหารและพบชายหนุ่มที่เคยตกอยู่ในวังวนของการรักชายโตขึ้นมาก็ได้กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนเก่าของตัวเองจนไปเจอกับนักเรียนสาวที่เป็นเด็กมีปัญหาเข้าและพบต้องเข้ามาดูแลจนเกิดความรู้สึกที่เป็นมากเกินกว่าครูและนักเรียนเรื่องราวจะเป็นยังไง ไมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่พราหนุ่มหน้ามนคนหน้าหวานที่เดินฟังเพลงเต้นดุ๊กดิกเป็นไสเดือนอยู่นี่เขาชื่อว่าดิวดิวเดินเดิอนอยู่พบหนุ่มหัวเกียนก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาชวนดิวไปเรียนพร้อมกันดิวก็ใจง่ายซ้อนท้ายไปกับเขาด้วยระหว่างทางฝนเกิดตกซะงั้นดิวก็เลยเอาลมมากลางจนพบมองทางไม่เห็นทําให้รถเสียหลักลงข้างทางไปเลยตัดมาที่โรงเรียนพบก็มายืนล้างตัวกับมอเตอร์ไซค์ที่เลอะโคลนอยู่ดิวก็เข้ามาขอโทษใหญ่แล้วก็แนะนําชื่อตัวเองว่าชื่อดิวพบก็บอกชื่อตัวเอง เดิวก็ยังใจดีเอาชุดพลาที่เตรียมมาให้พบใส่ไปเรียนก่อนส่วนตัวเองเอาชุดลีดกีฬาสีมาใส่เรียนแทนเพื่อนเพื่อนพากันขำใหญ่ในแถวหน้าเสาธงครูใหญ่ก็ขึ้นมาพูดเรื่องโรคเอทที่กำลังระบาดและโรงเรียนก็เป็นห่วงพวกกลุ่มรักร่วมเพศแถมทางกระทรวงยังสั่งให้โรงเรียนจัดค่ายบำบัดที่มีจิตแพทย์และทหารบังคับให้นักเรียนที่เบี่ยงเบนทางเพศออกมาลงทะเบียนเพื่อไปบำบัดพฤติกรรมนักเรียนก็พากันฮือฮากันใหญ่ตอนเย็นเดียวกลับมาที่บ้านพร้อมกับ ชุดกีฬาสีแม่ก็ถึงกับงงว่าทาไมดิวถึงใส่ชุดนี้กลับมาดิวก็เลยจะเล่าให้แม่ฟังว่าเมื่อเช้าไปทําอะไรมาแม่ก็บอกว่าเขารู้แล้วเพราะว่าคนแถวนี้พูดกันทั่วที่ดิวกับเพื่อนล่วงลงไปในนาข้าวของชาวบ้านบ้านพบเป็นครอบครัวชาวจีนที่พูดภาษาจีนกันในบ้านเลยแต่พบดูรู้สึกไม่ค่อยจะมีความสุขเวลาอยู่กับที่บ้านสักเท่าไหร่วันต่อมาตอนเย็นดิวก็มายืนชะเง้อชะแง,ง้คอยาวเป็นมีรบเพื่อนดิวก็เข้ามาชวนกลับบ้านแต่ดิวบอกว่าเขารอแม่มารับสักพักพบ,พบก็เดินมาหาดิวก็ เลยรีบเอาชุดนักเรียนของพบที่ดิวเอาไปซักเมื่อคืนให้พบกระถามดิวว่ากลับบ้านยังไงดิวก็ตอบไปว่ายังไม่รู้เลยแต่เพื่อนดิวก็เบรกดิวซะหัวทิ่มว่าไหนบอกว่าแม่จะมารับระหว่างนั้นเองรถทหารก็มาส่งพวกที่ไปเข้าค่ายบําบัดกลับมาที่โรงเรียนพวกทหารดุพวกนักเรียนเสียงดังอย่างกับไปฝึกทหารเช้าวันต่อมาครูก็พาห้องดิวมาเรียนรวมกับห้องของพบเพราะว่าครูห้องพบไปอบรมแล้วครูก็ให้จับคู่กันเต้นลีลาศแบบชายชายหญิงหญิงดิวก็เลยมาขอคู่กับพบด้วยและดิวก็เต้น เป็นฝ่ายผต้นกันไปเหยียบเท้ากันไปดิวเลยบอกให้พบมองหน้าเขาไว้จะได้รู้จังหวะส่วนครูก็เต้นผิววย่งกับเป็นนักเต้นลีลาดเลยหลายวันต่อมาพบก,ก็เอาชุดพะละเมื่อคืนให้กับดิวไว้ที่ใต้โต๊ะเขียนโน้ตไว้ให้ว่าแม่เขาใส่มาในกระเป๋าหลายวันแล้วแต่ว่าเขาลืมดูดิวก็หยิบชุดพะละออกมาดูแล้วก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวตัดมาที่พบก,กับดิวทั้งสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วพากันมานั่งเล่นกันอยู่ข้างถนนพบก,ก็ขอดิวนอนตักด้วยดิวก็หยิบหนังสือภาพสามมิต ขึ้นมาให้พบไทยและดิวก็สอนพบดูลูกอยู่ๆทั้งสองคนก็นั่งจ้องตากันอยู่แบบนั้นถ้าเป็นประกาศคงท้องไปแล้วดวงปิดเทอมพบกับดิวและเพื่อนๆก็พากันมาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่พากันไปเดินเที่ยวเล่นห้างแล้วก็เรียนพิเศษที่เดียวกันครู ح, ที่เรียนพิเศษก็มีแคมเปญให้ทุกคนทําคือให้แปลเพลงไทยเป็นภาษาอังกฤษาใครชนะจะได้ไปซัมเมอร์ที่นิวซีแลนด์ฟรีดิวได้ยินแบบนั้นก็ตั้งน้าตั้งตาตั้งใจแปลเพลงใหญ่สลับคาโตะไปเลยเช้าวันหนึ่งพบก็มาสอนให้ดิวขับ บอกว่าทุกคืนดิวจะชอบลากพบออกไปหาอะไรกินเขาบอกว่าถ้าวันไหนเขานอนอยู่ดิวจะได้ไปหาอะไรกินเองได้และดิวก็ลองขับรถสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทจนตีนแทบแตกจนพบต้องมาสตาร์ทให้พอเริ่มขับไปได้ไม่ถึงไหนดิวก็ล่วงไปที่พื้นซะแล้วดิวก็โกรธบอกว่าให้พบมาคอยพาเขาไปก็ดีแล้วจะมาบังคับเขาทําไมพบก็เลยว่าบางทีกลางคืนเขาก็อยากจะนอนดิวก็ลากไปตลอดเลยดิวก็เลยถามพบว่าเรื่องแค่นี้เองทําให้ไม่ได้หรอพบก็เลย โมโหบ้างว่าจะไปไหนคนเดียวไม่เป็นเลยเหรอมลาลากเขาไปทุกคืนแบบนี้เขาก็เหนื่อยเหมือนกันดิวก็เลยไล่พบบอกว่าเหนื่อยก็ไปจะมาอยู่กับเขาทําไมพูดไม่พอเดินไปยกมอไซค์พบแล้วก็ปล่อยทิ้งลงพื้นอย่างแรงพบก็เลยหันไปถามดิวว่าจะทําตัวแบบนี้ใช่ไหมดิวก็เอาแต่ไล่ให้พบกลับไปพบก็ไปจริงๆบิดมอไซค์ทิ้งดิวไว้เลยพบขับรถออกไปได้สักพักฟ้าก็มืดฝนก็ตกหนักมากดิวที่โดนทิ้งอยู่กลางทางก็ต้องวิ่งเข้าไปหลบในตู้โทรศัพท์นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวและทัน ใดนั้นเองพบก็ขับรถฝ่าฝนกลับมารับแบบแมนๆพบเดินเข้าไปกอดดิวไว้อย่างแน่นแล้วก็ขอโทษบอกดิวว่าไม่เป็นไรเขาไม่โกรธแล้วแล้วไม่รอช้าทั้งคู่ก็จูบก,กันในตู้โทรศัพท์เลยและหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับมาที่ห้องกระชับสัมพันธ์กันแต่คืนนั้นทั้งคืนเหมือนพบจะคิดอะไรอยู่ตลอดทั้งคืนเลยวันต่อมาที่โรงเรียนสอนพิเศษวันนี้พบไม่ได้มาเรียนด้วยแล้วครูก็ประกาศชื่อคนที่ชนะการแปลเพลงนั่นก็คือดิวนั่นเองรูให้ดิวออกไปพูดให้เพื่อนๆฟังดิว ดิวนึกย้อนไปเรื่องเมื่อคืนที่เขากระพบะฟ้ากันเช้าตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่เจอพบแล้วดิวยืนอ่านไปร้องไห้ไปเพราะว่าคิดถึงพบมากตัดมาที่พบตอนนี้เขาเก็บข้าวเก็บของขับมอเตอร์ไซค์กลับไปที่ปางน้อยแล้ววันเปิดเทอมดิวเดินเข้าไปหาพบในห้องเรียนแต่พบก็ทําเป็นไม่เห็นเรียกให้เพื่อนคนอื่นเข้ามานั่งคุยด้วยตอนเลิกเรียนพบยืนลบกระดานอยู่คนเดียวดิวก็เข้ามาคุยพบก็นิ่งดิวก็เลยโมโหเขียนด่าพบในกระดานซะเลยพบอ่านเสร็จก็เดินไปลบแบบไม่สนใจดิวก็เขียน ีพบก็ลบอีกจนพบโมโหก็เลยหันมาถามดิวว่าแล้วดิวคิดอะไรกับเขามันเป็นไปไม่ได้ไหนจะพ่อเขาไหนจะโรงเรียนไม่สนับสนุนอีกดิวก็เลยบอกว่าเราไม่ต้องบอกให้ใครรู้ก็ได้ไปเริ่มกันใหม่ที่อื่นพบก็บอกว่าให้ดิวพอเพราะเขาไม่อยากเป็นเหมือนดิวดิวที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามพบว่าเป็นเหมือนเขาแล้วยังไงพบก็เลยหันไปตะคอกบอกว่าสังคมรังเกียจแบบดิวไงดิวก็เลยกหน่ำซัดพบเข้าให้เพื่อนก็เลยรีบเข้ามาห้ามกันใหญ่ทั้งสองคนก็เลยโดนเข้าห้องปกครองแล้วก็เรียกผู้ปกครองมาครูถาม มาเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าดิวเริ่มก่อนแต่พบเป็นคนตะโกนใส่ดิวว่าไม่อยากโดนสังคมรังเกียจไม่อยากเป็นเหมือนดิวแต่พบก็เงียบไม่ตอบปาพบก็เลยโมโหตบโต๊ะหันไปว่าพบเป็นภาษาจีนดังลั่นแม่ถึงก็ห้าไม่ทันพบก็ได้แต่นั่งร้องไห้มองหน้าดิวอยู่แบบนั้นระหว่างทางกลับบ้านแม่ดิวก็เอาแต่เงียบน้ำตาคอเบ้าอยู่ตลอดเวลาไม่พูดไม่จาดิวก็หันไปถามแม่ว่าเขาเป็นแบบนี้แม่ยังจะรักเขาอยู่ไหมแม่ก็เงียบไม่ตอบดิวเลยส่วนทางด้านพบก็ยังคง โดนป้าด่าเป็นภาษาจีนจนหูชาจะตีพบแม่พบก็เลยคอยห้ามไว้เช้าวันต่อมาเพื่อนของดิวก็เข้ามาคุยกับดิวบอกว่าเขารู้กัะทัางโรงเรียนแล้วนะว่าดิวเป็นอะไรแล้วก็ยังเมากันอีกว่าดิวไปบังคับให้พบมาโบกบายด้วยพอพบไม่ยอมก็เลยตีกันดิวเดินเข้าไปในห้องเรียนก็ไม,ม่มีใครคุยกับดิวเลยแถมยังเขียนด่าที่โต๊ะไว้อีกตอนเย็นพบก็ส่งข้อความมาหาดิวให้ดิวไปเจอและดิวก็ไปหาพบพอเจอพบก็ว่าพบใหญ่ว่าไปบอกคนอื่นหรอว่าเขาจะทําแบบนั้นกับพบพบก็บอกว่า เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ทำดิวก็ร้องไห้บอกว่าทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเขาต้องเจอกับอะไรมาบ้างรู้บ้างไหมและจะมาอยากเจอเขาอีกทําไมพบก็บอกว่าให้ดิวส่งกระเป๋าตังค์มาให้เขาดิวก็ถึงกงงเลยว่าพบจะทําอะไรของมันถามพบว่าจะป้นเขาเหรอแล้วก็ยอมส่งให้พบไปพบเอากระเป๋าตังค์มาหยิบบัตรนักเรียนของดิวออกบอกว่าเขาจะไปค่ายบําบัดแทนดิวเองเพราะว่าที่ศูนย์จะตรวจจากบัตรนักเรียนดิวก็ถึงกับซึ้งเข้าไปกอดพบใหญ่บอกพบว่าไม่ต้องไปก็ได้ขอแค่อยู่กับเขาแบบนี้ใน ฐานะอะไรก็ได้พบก็กอดดิวกลับวันต่อมาดิวก็มายืนรอพบที่กลับมาจากค่ายบำบัดกลับมาก็มีรอยฉํำเต็มตัวไปหมดดิวก็คอยมาทายาให้พบดิวชวนพบไปจากที่นี่กันไปที่ไหนก็ได้ให้ไกลจากที่นี่พบก็กลัวว่าที่บ้านจะว่าดิวก็บอกว่าที่เราเป็นแบบนี้ที่บ้านไม่เห็นเราเป็นลูกอยู่แล้วหลังจากนั้นพบก็มาส่งดิวที่หน้าบ้านแม่ดิวก็มายืนดูอยู่ด้วยส่วนพบพอกลับเข้าบ้านก็โดนป้าอีกแล้วข่าวนี้ญาติพี่น้องพากันออกมายืนดูพบกันเต็มไปหมดป๋าด่าพบ ตีพบเรื่องที่พบไปค่ายบำบัดแทนดิวถามว่าดิวบังคับพบไปหรอว่าพบว่ากับตุ๊ดยังไม่คิดจะสู้ถามพบว่าอยากไล่ฆ่าแบบดิวอยากเป็นแบบดิวหรอผกพบจะล่วงไปที่พื้นพบทนไม่ไหวหันมาซัดหน้าป้าเขาให้จนญาญ่าต้องเข้ามาห้ามแล้วก็ว่าพบพบบอกว่าป้าบอกให้เขาสู้ไม่ใช่เหรอถามทุกคนว่าอยากรู้กันใช่ไหมว่าทําไมเขาถึงไปค่ายแทนดิวถ้ารู้แล้วจะรับกันได้ไหมพูดจบพบก็เดินไปที่รถแม่ก็ร้องไห้ใจแทบขาดบอกพบว่าอยากไปนะป้าก็บอกให้แม่หยุดร้อง ว่าพบไม่ใช่ลูกเขาอีกต่อไปแล้วก็หันไปบอกพบว่าถ้าออกไปแล้วขาดกันแล้วพบก็ไม่สนใจขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลยที่บ้านของดิวดิวอาบน้ําอยู่แม่ดิวก็เข้ามาเจอข้อความที่พบส่งมาให้ดิวพอดีว่าให้หนีไปด้วยกันบอกว่าดิวพูดถูกเราควรไปจากที่นี่แล้วก็ให้มาเจอกันที่รถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วก็บอกดิวว่าไปด้วยกันนะดิวอาบน้ําเสร็จออกมาก็เจอแม่พอดีดิวหันไปถามแม่ว่าทําอะไรแม่ก็เลยบอกให้ดิวออกไปคุยกับเขาหน่อยแม่ถามดิวว่าดิวเป็นอะไรกับพบดิวก็บอกว่าเป็น เพแล้วแม่ก็ถามดิวว่าเราจะไปไหนกันดิวบอกให้แม่เอาข้อความมาให้เขาดูก่อนเดี๋ยวเขาจะบอกแม่ก็ร้องไห้ถามดิวว่าบอกได้หรือยังว่าจะไปไหนดิวก็เลยหันมาบอกว่าจะไปจากที่นี่แม่ก็ร้องไห้ถามดิวว่าทําไมดิวก็เลยหันมาถามแม่ว่าจะตอบเขาได้หรือยังถ้าเขาเป็นแบบนี้ยังจะรักเขาอยู่ไหมแม่ก็ร้องไห้บอกว่ารักสิดิวจะเป็นอะไรแม่ก็รักทั้งนั้นแหละสักพักพบก็โทรเข้ามาที่บ้านของดิวแม่บอกดิวว่าเรามีกันอยู่สองคนถ้าดิวไปแม่จะอยู่กับใครดิวจะเป็นอะไรก็ได้ขอแค่อย่าไป จากทีี่่นดิวก็ร้องไห้ว่าดิวอยู่ที่นี่จะเป็นอะไรก็ได้จริงๆหรอแต่ว่าแม่เพิ่งเซ็นให้เขาไปบําบัดพฤติกรรมเองนะแม่จะไปแก้ให้เขาโดนไล่ออกหรอแม่ก็บอกว่าให้เขาทําอะไรก็ได้ขอแค่อย่างเดียวไม่ให้ดิวไปได้ไหมดิวจะรักผู้ชายบนโลกนี้กี่คนก็ได้แต่ผู้หญิงคนเดียวที่ดิวจะรักขอให้เป็นแม่ได้ไหมระหว่างนั้นพบก็โทรหาดิวไม่ได้หยุดพอดิวคุยกับแม่เสร็จดิวก็เลยรับสายพบพบบอกดิวว่าเขากลับบ้านไปแล้วป้าจับได้ว่าเขาไปเข้าค่ายแทนดิวแล้วก็ตัดพ่อกับลูกเขาไปแล้วพบก็บอกว่าพบจะ ไปจากที่นี่คืนนี้ให้ดิวไปด้วยกันนะดิวที่ได้ยินแบบนั้นก็หันไปมองหน้าแม่แล้วก็ถามพบว่าไวไปไหมพบก็บอกว่าตอนนี้เหมาะที่สุดแล้วแต่ดิวก็ปฏิเสธพบไปว่าไม่ใช่วันนี้เขาขอโทษแม่เขาอยู่คนเดียวถ้าเขาจะไปแม่จะอยู่กับใครพบได้ยินแบบนั้นก็เงียบไปเลยจากพักก็ว่าดิวว่าดิวเป็นคนบอกเขาเองว่าให้ไปด้วยกันแต่พอแม่ขอไม่ให้ไปดิวก็ไม่ไปแบบนี้หรอเขาโดนพ่อตัดพ่อตัดลูกเลยนะที่เขายอมทําทุกอย่างยอมสละทุกอย่างเพราะเขาอยากอยู่กับดิวดิวก็ร้องไห้ ขอโทษพบใหญ่พบโมโหว,ว่าดิวขอโทษแล้วมันได้อะไรเอาสิ่งที่เขาเสียไปกลับคืนมาได้ไหมแต่พบก็ไม่ฟังอะไรดิวเลยบอกดิวว่าให้ลืมที่เขาเคยทําดีทั้งหมดซะที่เขาทําไปเพราะเขาแค่สงสารดิวเท่านั้นแหละแล้วพบก็วางสายไป พบขับมอไซค์มาที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะไปที่กรุงเทพแต่ในใจก็หวังว่าดิวจะตามเขามาอยู่แต่ดิวก็ไม่มาจนรถไฟออกพบก็เดินขึ้นรถไฟไปหลายปีต่อมาพรหนุ่มหน้ามนคนมากเข้มคนนี้ก็คือพบนั่นเองและสาวสวยที่นั่งมาด้วยกันกับเขาก็คือออนแฟนของเขาธุรกิจของเขาที่กรุงเทพเจ๊งก็เลยต้องห่อพากันกลับมาทํางานที่ปางน้อยพบกลับมาทํางานเป็นครูชั้นม .4 ที่โรงเรียนเก่าของตัวเองที่โรงเรียนพบก็แนะนําตัวกับนักเรียนในห้องบอกว่าเขาเป็นสิทธ ทีี่่นระหว่างนั้นเองครูจอมระเบียบก็สุดกระชากลากถูนักเรียนสาวหน้าตาหน้ารักชื่อว่าหลิวเข้ามาในห้องครูระเบียบก็บอกกับพบว่าให้ดูแลหลิวเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าเกลเรมาตั้งแต่ม3แล้วชอบไปสูงหัวอยู่กับรุ่นพี่มหหลิวยกมือไหว้พบเสร็จแล้วก็เดินดุ่มๆหน้าบึ้งไปนั่งที่โต๊ะครูระเบียบก็ยังไม่ไาวหันมาว่าพบว่าเป็นครูให้เช็คชื่อนักเรียนก่อนสอนด้วยพอครูระเบียบออกไปพบก็เลยหยิบชื่อของนักเรียนขึ้นมาดูแล้วก็หันไปถามหลิวว่าชื่ออะไรนะหลิวก็็ไม่่ตอบแล้วกทททําาาง กวนใส่พบตอนพักพบก็โดนครูะเบียบเรียกมาสอนว่ามาเป็นครูนะไม่ได้มาเป็นเพื่อนหรือรุ่นพี่ของนักเรียนให้วางตัวให้ดีไม่งั้นจะไม่ผ่านการประเมินและจะไม่ได้มาเป็นครูประจําที่นี่แถมยังฝากให้พบดูแลหลิวด้วยควบคุมหลิวให้ได้วันต่อมาที่โรงเรียนพบเช็คชื่อนักเรียนหลิวก็หายไปอีกแล้วออกมาตามก็เจอหลิวนั่งอยู่กับท็อปแฟนของเขาแล้วก็กลุ่มพวกมอหามัม่วสุมกันดูดบูเล่พอทุกคนเห็นพบก็พากันวิ่งวงแตกพบก็เลยวิ่งตามจับหลิวก็ไปเจอหลิวก็พ วงรุ่นพี่แต่งชุดแฟนซีแอบอยู่ในห้องเก็บของพบเจอก็วิ่งไล่จนจับตัวหลิวได้จนกอดกันกิ้งตกลงไปที่บ่อน้ําและหลังจากนั้นพบก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เป็นชุดพลาของนักเรียนแล้วก็เอาเสื้อคลุมมาคลุมให้หลิวบอกว่ามันโปะ๊ะและระหว่างนั้นเองครูระเบียบก็เข้ามาพอดี เริ่มเลื่องกันที่หลังจากที่หลิวโดดเรียนแล้วพบก็ะไลตามจะล่วงลวงบ่อน,น้ําตัวเปียกมันลอกมันแลกกันทั้งคู่พบก็มาเปลี่ยนใส่ชุดพะละของนักเรียนแล้วก็เอาเสื้อคลุมตัวเองมาคลุมให้หลิวบอกว่าใส่ซ้ามันโป๊แต่หลิวก็ดื้อไม่ยอมใส่บอกว่ามันไม่จับสักพักครูระเบียบก็เดินเข้ามาบอกให้หลิวไปใส่เสื้อซะเสื้อผ่าตัวเองเปียกหน้าเกลียดขนาดนี้แล้วก็ไล่ให้หลิวไปเรียนวันต่อมาพบมารอรับหลิวที่หอถึงหน้าประตูห้องหลิวออกมาก็ถึงกับงงว่าครูมาทําไมพบบอกว่าหอของหลิวเป็นทาางผ่นข แวะมารับและครูระเบียบก็สั่งให้เขาพาหลิวเข้าเรียนทุกวันให้ได้สุดท้ายหลิวก็ต้องยอมขึ้นรถมากับพบระหว่างทางพบก็ซักประวัติหลิวยังกบทำงานอยู่ที่อำเภอหลิวบอกว่าเธอเป็นคนเชียงรายมาเรียนอยู่ที่นี่ก็เลยต้องอยู่หอคนเดียวแล้วก็พากันคุยไปเรื่อยๆสักพักท็อปแฟนของหลิวก็โทรเข้ามาหาพบก็ถามว่าแฟนโทรมาเหรอหลิวก็หันมาตอบนิ่มๆว่าไม่ยุ่งดิน่าสงสารจริงๆพอมาถึงโรงเรียนหลิวก็ลงจากรถรีบไปหาแฟนทันทีที่บ้านของพบพบนั่งเครียดอยู่กับใบแจ้งหนี้ เครียดอยู่ดีๆก็หยิบเสื้อคลุมที่หลิวคืนมาให้ออกมาดูแล้วก็นั่งยิ้มอยู่แบบนั้นเช้าวันต่อมาพบเช็คชื่อนักเรียนพอเรียกชื่อหลิวหลิวก็หายตัวไปจากโต๊ะแต่ไปโผล่นั่งอยู่อีกโต๊ะนึงเธอบอกว่าโต๊ะที่เธอนั่งอยู่มันเป็นรอยเขียนหนังสือลำบากและเธอก็ไม่ชอบโต๊ะตัวนั้นเวลานั่งมันรู้สึกไม่ค่อยดีพบก็เลยเดินไปดูพอเห็นโต๊ะเท่านั้นแหละก็ต้องตกใจเพราะมันเป็นโต๊ะของดิวที่เคยถูกเพื่อนเขียนว่าเรื่องที่เป็นกระเทยตอนเย็นหลังเลิกเรียนพบก็ไมม่รรรออออช้าเอาเอุปกณ์คบื ยืนขัดถูทําความสะอาดโต๊ะให้เช้าวันต่อมาหลิวมาเรียนก็ต้องว้าวมากเพราะว่าโต๊ะของเขาสะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนซื้อมาใหม่เลยหลิวถึงกับประทับใจพบมากที่ครูทําให้เธอขนาดนี้ตอนพักครูะเบียบก็เรียกพบเข้าไปคุยบอกว่าถ้าจะผ่านการประเมินเหลือแค่มีกิจกรรมทางวิชาการเพิ่มเท่านั้นครูระเบียบก็ชมพบที่ทําให้หลิวเรียนดีขึ้นคะแนานทําได้เยอะขึ้นอย่างเหลือเชื่อทางด้านหลิวที่เดินเล่นอยู่ในห้องสมุดก็มาเจอสมุดเกมภาพสามมิติแบบเดียวกับที่ดิวเคยเอามาให้พบเล่น หลิวยืนมองสมุดอยู่แบบนั้นและทำท่าเหมือนคิดอะไรอยู่ตอนพักกลางวันพบเดินมาเจอหลิวนั่งเถียงกับท็อปเรื่องที่ท็อปซื้อไส้กรอกเซเว่นมาให้หลิวแต่ไม่ยอมตักผักรีฟิลมาให้ด้วยพบได้ยินแบบนั้นก็ต้องสะดุดเพราะว่าน,นี้สายหลิวเหมือนกับดิวมากสักพักพบก็เดินเข้ามาชวนหลิวไปแข่งตอบคำถามวิทยาศาสตร์ที่ตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยกันเพราะว่าคะแนนของหลิวเข้าเกณฑ์วันหยุดพบกับออนก็พาหลิวและนักเรียนอีกสองคนมาที่ตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อเข้ามาแข่งขันแล้วก็พากันไปเช่าโรงแรมนอนเพื่อที่จะต กันก่อนที่จะไปแข่งขันตอนมืดอ่อนก็ขอพบออกไปสังสรรค์กับเพื่อนเด็กๆพอติวกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปนอนส่วนหลิวเธอก็บอกกับพบว่าเธอเป็นอะไรไม่รู้รู้สึกแปลกๆไม่มีสมาธิติวเลยพบก็เลยชวนหลิวออกไปข้างนอกเผื่อจะดีขึ้นพบพาหลิวซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกไปเหมือนกับที่เขากับดิวเคยไปได้วยกันตอนที่มาอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่แถมยังซื้อไส้กรอกแบบเดียวกับที่ดิวชอบมาให้หลิวอีกพาหลิวมานั่งในที่ที่เขาเคยมานั่งกับดิวชวนกันคุยเรื่องเพื่อนของพบที่พาเขามาเรียนพิเศษที่ตัว แล้วก็เป็นเพื่อนที่สําคัญกับเขามากๆนั่นก็คือดิวนั่นเองหลิวก็เลยถามพบว่าเพื่อนไปไหนแล้วพบบอกว่าคงอยู่แถวนี้แหละแต่เขาไม่กล้าเจอกลัวว่าจะจําเขาไม่ได้หลิวก็เลยบอกว่าถ้าสําคัญก็ต้องจําได้สิสักพักพบก็ถามหลิวว่าเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดไหมหลิวก็บอกว่าเขาไม่รู้แต่เขาคิดว่าน่าจะมีตัวเราอยู่อีกที่หนึง่งพบบอกว่าหลิวทําให้เขานึกถึงใครบางคนหลิวนิ่งไปสักพักบอกว่าพี่ออนแฟนของพบก็เป็นคนดีนะพบก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับหลิวแบบนั้นเขาแค่ อยากทำหน้าที่ดูแลหลิวให้ดีที่สุดหลิวก็นิ่งเงียบไปแล้วก็บอกขอบคุณพบเช้าวันต่อมาในการแข่งขันวิชาการโรงเรียนของหลิวก็ไม่ได้รับรางวัลอะไรเลยหลิวนั่งนั่งอยู่ก็หันไปเห็นอ้อนเข้ามาปอบพบหลิวมองด้วยสายตาที่เศร้ามากแล้วอยู่ๆก็เดินไปบอกพวกพบว่าให้กลับปางน้อยกันไปก่อนเลยเดี๋ยวเขากลับเองเพราะว่าเขานัดเพื่อนเอาไว้และหลิวก็เดินออกไปหาท็อปที่มายืนรอยอยู่หน้างานพบก็ได้แต่มองตามหลิวไปจนสุดสายตาตัดมาที่ท็อปพาหลิวมาที่ห้องเช่าห้องหนึ่งหลิวเดินมอง รอบๆห้องและภาพก็ย้อนไปวันที่ดิวตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่เจอพบมันก็คือห้องห้องเดียวกันนั่นเองวันเปิดเรียนหลิวก็นั่งเงียบไม่สบตามไม่มองพบเลยพบคุยด้วยก็รีบเดินหนีคืนวันหยุดหลิวก็ไปเที่ยวแคมป์ที่ดอยกับพวกท็อปพบก็โทรหาหลิวแต่หลิวก็ไม่อยู่ท็อปก็เลยรับสายเองเป็นโทรศัพท์ตัวเองซะเลยพบถามว่าทําอะไรอยู่ทําไมรับสายช้าจังท็อปที่ได้ยินเป็นเสียงผู้ชายก็ด่าถามว่าเป็นใครพบก็เลยบอกว่านี่ครูพบเองหลิวก็เดินกลับมาพอดีก็เลยดึงโทรศัพท์ไปคุยเองพ กระทวงการบ้านหลิวหลิวบอกว่าส่งตั้งวันจันจะมาทวงเขาทําไมพบก็ถึงกับไปไม่ถูกทําเป็นบอกว่าคะแนนมันสาคัญและหลิวก็วางสายท็อปก็โมโหทะเลาะกับหลิวถามหลิวว่าคุยอะไรกับพบท็อปบอกว่าหลิวดูห่างๆกับเขาตั้งแต่พบเข้ามาคนก็ลือกันไปทั่วว่าหลิวซ้อนรถกับพบที่เชียงใหม่บอกว่าหลิวไปโบ๊ะบ้ากับรูมาแล้วใช่ไหมหลิวก็โมโหผักท็อปบอกว่าเขาไม่ได้มีอะไรกับรูถ้าท็อปจะเชื่อคนอื่นก็แล้วแต่ท็อปเลยเช้าวันเปิดเรียนหลิวกับท็อปก็มาเรียนพร้อมกันมาถึงพบก็ถาม ทันทีว่าทำไมถึงมาสายท็อปก็ตอบว่าเขาตื่นสายพบเลยหันไปบอกว่าเขาไม่ได้ถามท็อปอย่ามาแทรกมีมารยาทด้วยทำมาท็อปเบรกหน้าทีมเลยหลิวก็เลยตอบว่ารอท็อปมารับพบก็เลยสั่งลงโทษท็อปก็โชว์ความแมนบอกว่าเขาจะรับผิดชอบแทนหลิวเองพอท็อปวิดพื้นเท่านั้นแหละพบก็เดินเอาเท้าเข้ามาใกล้ๆหน้าท็อปจนเกือบจะชนกันอยู่แล้วในวิชาภาษาอังกฤษครูก็ประกาศชื่อคนที่แปลเพลงไทยเป็นอังกฤษได้ดีคนนั้นก็คือหลิวนั่นเองแต่ที่น่าตกใจมันคือเพลงเดียวกับที่ดิวเคย แปะส่งให้กับโรงเรียนสอนพิเศษแถมคําแปลก็เหมือนกันเป๊ะๆฮูถามดิวว่าไปเอาเพลงนี้มาจากไหนเพราะมันเป็นเพลงที่เก่ามากดิวเลยบอกว่าเธอได้ยินพ่อฟังมาตั้งแต่เด็กๆตัดมาตอนเลิกเรียนหลิวเอางานที่แปลเพลงมาเพื่อจใส่พบถามพบว่าทําแบบนี้ท,ทําไมใช่แล้วพบเป็นคนทําส่งให้นั่นเองพบบอกกับหลิวว่าถ้ามไม่ส่งงานวิชานี้ดิวก็จะไม่จบและก็ไม่ได้ไปจากที่นี่สักทีหลิวบอกว่าคนในโรงเรียนพูดถึงเราว่ายังไงและนี่พบยังมาทําการบ้านให้อีกก็จะเอาไปพูดกันอีกแล้วว่าพบไม่คิด หรอว่าครูจะให้เธอออกไปรายงานหน้าห้องถ้าเธอออกไปแล้วตอบไม่ได้จะทํายังไงพบก็บอกว่าครูบอกว่าหลิวตอบได้ดีมากแถมยังรู้คําแปลของทุกคําในเพลงอีกต่างหากหลิวก็เงียบไปเลยพบบอกหลิวว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเคยแปลเพลงนี้ให้เขาแต่เขากลับทําให้เพื่อนเจอแต่เรื่องแย่ๆเขาอยากตอบแทนใครสักคนที่เป็นตัวแทนของเพื่อนเขานั่นก็คือหลิวนั่นเองหลิวบอกกับพบว่าให้หยุดแค่นี้เธอแค่อยากเป็นเหมือนคนอื่นพูดแล้วก็เดินออกไปเลยย้อนกลับไปตอนที่พบเป็นเด็กหัวโปกี่ของพบพาขับรถ ผ่านบ้านดิวเห็นต้นไม้ขึ้นลกไปหมดก็เลยถามว่าดิวไม่อยู่แล้วเหรอพี่ของพบก็เลยบอกว่าดิวตายไปแล้วตายตั้งแต่วันที่พบหนีไปกรุงเทพชาวบ้านก็ลือกันว่าดิวจะหนีตามพบไปพบที่ได้ยินแบบนั้นก็ช็อกนั่งร้องไห้ออกมาเลยพบนึกไปถึงวันที่เขาพาดิวไปที่ผาแดงเพราะว่าเป็นที่ที่เขาจะมาเวลาไม่สบายใจแล้วทั้งสองคนก็นั่งคุยกันอยู่ที่นั่นกลับมาปัจจุบันหลิวก็มาที่ผาแดงเหมือนกันมายืนร้องไห้ดูชื่อดิวกับพบที่เขียนไว้ที่ประตูแล้วก็ยืนลบชื่อดิวออก อยู่แบบนั้นหลายวันต่อมาครูระเบียบก็เซ็นให้พบเข้าเป็นครูแบบเต็มตัวในแถวตรวจผมนักเรียนชายรูกร лай, ไ็ไล่ถ่ายหัวทีละคนทีละคนของคนที่ผมผิดระเบียบแต่อยู่ๆท็อปก็เดินหนีออกจากแถวไปพบก็เลยเดินไปตามท็อปหันมาหาพบพูดมึงกูใส่พบพบก็บอกให้ท็อปพูดดีๆเขาเป็นครูเขาแค่จะมาตามท็อปกลับไปตัดผมท็อปก็บอกพบว่าผมงอกบนหัวเขาแล้วเป็นหนักที่หัวพวกพบเหรอพบก็บอกว่าเป็นนักเรียนต้องทําตามกฎท็อปก็ยังพูดมึงกูเถียงพบอยู่แบบนั้นว่าที่ พบเมื่อคอยจับผิดเขาเขารู้นะว่าพบต้องการอะไรหลิวที่เข้ามาเห็นพอดีก็เข้ามาห้ามจะพาท็อปออกไปข้างนอกให้ได้ท็อปก็ไม่ยอมผักหลิวไล่หลิวไม่ให้มายุง่งพบเห็นว่าท็อปทำหลิวก็เลยว่าท็อปไปท็อปก็เลยหันมาต่อยพบซะเลยแถมยังท้ายพบหันมาต่อยกับเขาอีกและทั้งสองคนก็ต่อยกันซะยับจนครูกับนักเรียนคนอื่นต้องพากันเข้ามาห้ามให้วุ่นวายและหลังจากนั้นทุกคนก็โดนเข้าห้องปกครองครูปกครองบอกว่าพบอาจจะโดนไล่ออกเป็นครูโดนนักเรียนต่อยก็ไม่ควรสวนกลับแต่ครูระเบียบก็ไม่เห็น ด้วยบอกว่าท็อปเป็นคนยังไงทุกคนก็น่าจะรู้ผู้ปกครองก็กลัวว่าผู้ปกครองของท็อปจะเอาเรื่องเราไปแจ้งความแล้วก็ถามหาว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนหันไปถามหลิว ยูยูหลิวก็เห็นท็อปเป็นภพในวันที่พบต่อยกับดิวแล้วก็กลายเป็นท็อปที่โดนไล่ออกไปส่วนภพครูระเบียบก็เอาตำแหน่งมาประกันไว้ให้เพื่อที่จะได้เป็นครูต่อตอนมืดหลิวกับท็อปก็ยืนทะเลาะกันท็อปโกรธที่หลิวไม่เข้าข้างเขาไปเข้าข้างภพหลิวถามท็อปว่าถ้าข้างในเธอไม่ใช่คนที่ท็อปรู้จักท็อปยังจะรักเธอไหมท็อปก็ถามว่าแล้วหลิวรักเขาไหมล่ะหลิวก็เลยตอบสั้นๆว่าเขาก็อยากจะรักท็อปนะท็อปที่ได้ยินแบบนั้นก็ขับรถออกไปเลยหลังจากนั้นหลิวก็ส่งข้อความก พบออกมาหาพบเห็นรูปนั้นก็ตกใจว่าหลิวรู้ได้ยังไงแล้วก็กําลังจะออกไปหาออนก็เข้ามาพอดีบอกไม่ให้พบออกไปไหนขอให้คืนนี้พบอยู่กับเขาพบก็เลยไม่ออกไปส่งข้อความไปบอกหลิวว่าเขาออกไปไม่ได้ให้หลิวกลับบ้านแล้วเช้าเจอกันเช้าวันต่อมาพบก็มาส่งออนที่ทํางานหลังจากนั้นก็รีบไปหาหลิวที่หอพักเปิดประตูเข้าไปก็เจอภาพเกมสามมิติกับเพลงเก่าๆติดทั่วห้องเต็มไปหมดพบถามหลิวว่าดูภาพพวกนี้ออกเหรอหลิวก็ตอบว่าบางทีก็ดูออกว่า บางทีก็ไม่เห็นอะไรเลยพบก็เลยไล่ตอบให้ฟังทีละรูปว่าแต่และรูปเป็นรูปอะไรบ้างอยู่ๆพบก็พูดขึ้นมาว่าดิวสอนให้เขาดูรูปพวกนี้จริงๆเขาดูออกตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เขาแกล้งดูไม่ออกจะได้มีเรื่องคุยกันนานๆและรูปสุดท้ายเป็นรูปที่ดิวไม่ยอมฉเฉลยแต่เขารู้ว่าเป็นรูปอะไรตอนนั้นเขาไม่กล้าพูดหลิวที่นั่งฟังก็ร้องไห้ออกมาเดินเข้าไปหาพบพบหันกลับมาเรียกหลิวว่าดิวบอกว่าเขารู้ว่าดิวยังอยู่ตรงนี้เรายังมีเรื่องติดค้างกันไว้อีกเยอะเขาอยากจะชดใช้ให้ หลิวยิงฟังก็ยิงร้องไห้และทั้งสองคนก็กอดกันพบถามหลิวว่าเป็นดิวใช่ไหมทันใดนั้นเองท็อปก็เดินไลฟ์สดเข้ามาถ่ายทั้งสองคนให้คนในโซเชียลดูบอกพบว่าคนดูกันเยอะนะครูโลกจิตแล้วก็บอกว่านี่สําหรับที่ทําให้เขาโดนไล่ออกแล้วก็หันไปโยนดอกไม้ใส่หลิวพอท็อปออกไปพบก็หันไปขอโทษหลิวใหญ่หลิวบอกให้พบรีบไปหาออนก่อนไม่ต้องห่วงเธอพบก็เลยรีบไปหาออนไปที่ทํางานออนก็ออกไปแล้วและเพื่อนที่ทํางานออนก็ได้ดูไลฟ์ของพบด้วยพบรีบขับออก มาตามหาออนโทรหาออนออนก็ไม่รับขับไปสักพักก็เจอออนเดินอยู่ข้างทางพบก็ขอโทษออนใหญ่บอกออนว่าไม่ใช่แบบที่ออนคิดนะออนก็หันมาบอกพบว่าเขาไม่ได้โกรธพบหรอกเพราะว่าชีวิตพบมีบาดแผลมาเยอะแล้วและถ้าเราได้เจอกันอีกเราคงมีความสุขกันมากกว่านี้พูดจบรถประจําทางก็ผ่านมาพอดีเป๊ะเหมือนกับนัดกันไว้ออนเรียกรถแล้วก็ขึ้นไปนั่งร้องไห้อยู่บนรถวันต่อมาพบก็มาเก็บของออกจากโรงเรียนครูระเบียบก็เข้ามาคุยกับพบบอกว่าเขาจําเรื่องของนิวเพื่อนสนิทของพบได้ สอนพบว่าอยาให้บาดแผลในอดีตมาฉุดหลังไม่ให้เราโตเป็นผู้ใหญ่พบก็ถึงกับร้องไห้กอดคูระเบียบแน่นเลยหลังจากนั้นพบก็บไปที่ผาแดงไปยืนพูดขอโทษดิวบอกว่าซื้อของที่ดิวชอบมาให้ด้วยแล้วก็บอกว่าดิวคือความทรงจําดีๆความจําเดียวที่เขามีอยู่และเขาก็ไม่อยากจะลืมดิวทางด้านของดิวก็เอาแต่นั่งร้องไห้เอาของเก่าๆออกมาดูเดินดูรูปสามมิติในห้องแล้วก็นึกถึงวันที่ดิวกับพบอยู่ด้วยกันอยู่ๆก็เหมือนดิวจะคิดอะไรได้พบที่เข้ามาในห้องพอดีดิว ก็เลยขอยืมมอไซค์ท็อปบิดออกไปเลยท็อปก็ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกว่าหลิวขับรถเป็นตอนไหนตัดมาที่พบมาอยู่ที่สถานีรถไฟหลิวก็บิดมอไซค์หน้าตั้งมาที่สถานีรถไฟเหมือนกันภาพย้อนกลับไปวันที่พบเป็นเด็กหัวโปกหนีออกจากบ้านและดิวหลังจากที่คุยกับแม่เสร็จก็บิดมอไซค์มาหาพบแต่พบไม่รู้เรื่องเลยระหว่างทางที่ใกล้จะถึงสถานีรถไฟอยู่ๆดิวก็โดนรถตัดหน้าเสียหลักลม้มแล้วก็โดนรถใหญ่ชนซ้ําและสุดท้ายดิวก็ตายกลับมาปัจจุบันหลิว ก็ล้มล้มเหมือนกันระหว่างทางมาหาพบอีกแล้วแต่หลิวก็ยังลุกขึ้นมาได้หลิวเดินมาหาพบทั้งคู่วิ่งเข้าไปกอดกันแล้วก็พากันขึ้นไปนั่งบนรถไฟและที่หลิวรู้เรื่องราวในอดีตของพบทั้งหมดนั่นก็เป็นเพราะว่าหลิวคือดิวที่กลับชาติมาเกิดนั่นเองพอได้มาเจอพบความจําในอดีตก็กลับขึ้นมาอีกครั้งทั้งสองคนก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันพากันไปเที่ยวในที่ที่เคยไปด้วยกันแต่ครั้งนี้ทั้งสองคนมีความสุขกันมากมากแบบไม่สนใจใครอีกเลยจบลงไปแล้วสําหรับเรื่องดิวไป ด้วยกันนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย